สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดทางรอดเดียวของประเทศไทย จะพ้นภัยต้องเปลี่ยนประยุทธ์เป็นทักษิณ ขบวนการปลุกความเชื่อมั่นในตัวอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ต่างแดนเริ่มก่อรูปผ่านสื่อดิจิตอลมาตั้งแต่ต้นปีและมาถึงวันนี้ดูเหมือนคลังสมองของกลุ่มแคร์ประเมินว่าสถานการณ์เริ่มสุกงอม จึงเสนอคำขวัญทางยุทธวิธี เปลี่ยนม้ากลางศึกหรือเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย แกนนำกลุ่มแคร์เชื่อว่าผู้นำรัฐไทยในปัจจุบันโสว่าจะพาประเทศชาติดำดิ่งสู่รัฐล้มเหลวในมิช้า จนเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่างที่หลายประเทศทำด้วยการใช้มติมหาชน จนประสบความสำเร็จจะสามารถพาประเทศหลุดพ้นจากมหาวิกฤตได้หรือไม่ ท่ามกลางอภิมหาวิกฤตโควิด ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจทะลุหลักหมื่นต่อวันภายในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มกำลังพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาล หากย้อนไปฟังการสนทนาระหว่างคุณโทนี่ทักษิณชินวัตรกับแฟนคลับเพื่อไทยเมื่อวันอังคารที่แล้วจะเห็นว่ามีการชงประเด็นคำถามทำนองว่าถ้าคุณโทนี่เป็นนายกคงทำโน่นนี่นั่น อย่างเช่นมีคำถามว่า ถ้าตอนนี้คุณโทนี่เป็นนายกคนไทยก็คงได้ฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้ว มีวัคซีนเหลือทำวัคซีนทัวริซึมก็คงจะได้รับเงินชดเชย เศรษฐกิจฟื้นตัว เตียงไม่มีวิกฤต ได้ไฟเซอร์โมเดอร์นาฟรี ทำไมนายกคนปัจจุบันทำไม่ได้ ทำไมไม่หาคนดีๆ มาอยู่ข้างๆตัว คุณโทนี่หรือคุณทักษิณตอบอย่างมั่นใจ ว่าถ้าผมอยู่คงมีอย่างที่พูดจริงไหมก็คงจริง เงินก็มีไม่ต้องรอให้ใครมาบริจาค ไม่รับ ไม่เท priority ในการใช้เงินไม่ได้จัดไว้ หากส่องเข้าไปดูในทวิตเตอร์และ Facebook ของฝ่ายประชาธิปไตยสีแดง ก็จะเห็นการโพสต์เรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมาเป็นนายก หรือถ้าคุณทักษิณอยู่เราคงได้ฉีดไฟเซอร์ อะไรทำนองนี้ทักษิณเหมือนนักมวยได้แรงเชียร์ จึงวิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแบบไม่ไว้หน้า ผู้นำของเราเป็นทหารมาทั้งชีวิต แล้วการปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติราชการ ใช้งบประมาณเป็นแต่ไม่เข้าใจคนทำมาหากิน เขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหม อย่างนี้มันก็เหลือด้านเดียว ถึงเวลาอบรมอย่างเดียว One way communication มันเป็นธรรมชาติ บังเอิญช่วงหลังวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์ ระหว่างการต่อสู้กับสงครามโรคระบาดค่อนข้างติดลบ ในสายตาประชาชนทั่วไป พูดง่ายๆ เหมือนบิ๊กตู่การ์ดตกเสียเอง ฝ่ายตรงข้ามจึงรุกไล่ใส่ไม่ยั้ง เหมือนการโหมกระแสเปลี่ยนม้ากลางศึกในเวลานี้ สิ่งที่หมอเลียบ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี พยายามปั่นกระแสเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย ก็เพราะมองเห็นขบวนบุคลากรทางการแพทย์ที่เริ่มขยับออกมาเรียกร้องกรณีวัคซีนป้องกันโควิด โดยมาตามนัดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มหมอไม่ทน และบุคลากรสาธารณสุขนำโดยนายแพทย์สันติ กิจวัฒนาไพบูลย์ ยื่นหนังสือถึงชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ผ่านเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร และตัวแทนพรรคการเมือง เรียกร้องให้เร่งรัดการนำเข้าวัคซีนโควิด-19 ชนิด mRNA เป็นวัคซีนหลักเพื่อป้องกันการเสียชีวิต และควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศไทย การเคลื่อนไหวของบุคลากรทางการแพทย์ สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อรัฐบาลประยุทธ์ในระดับที่ไม่ธรรมดา แม้ข้อเรียกร้องยังจำกัดอยู่แค่เรื่องวัคซีนป้องกันโควิด แต่ในทางการเมืองก็บ่งชี้ว่า รัฐบาลกำลังถูกต่อต้านจากกลุ่มหมอเภสัชกร และบุคลากรด้านสาธารณสุข ที่น่าสนใจคือ เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ รวม 5 กลุ่มได้แก่ กลุ่มหมอไม่ทน ภาคีบุคลากรสาธารณสุข สภาเภสัชกรรม ชมรมเภสัชชนบท และสหพันธ์นิสิตนักศึกษาเภสัชศาสตร์แห่งประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นบุคลากรด่านหน้าที่กำลังสู้รบกับโควิด หากวันข้างหน้า เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ 5 กลุ่ม ยกระดับจากปัญหาสาธารณสุขเป็นเรื่องการเมืองเมื่อใดรัฐบาลก็คงอยู่ยาก ส่วนความเคลื่อนไหวบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไทยไม่ทน กลุ่มประชาชนคนไทย กลุ่มราษฎร ปัญหาจำนวนมากของผู้เข้าร่วมยังไม่มากมายเหมือนในโซเชียล สิ่งที่น่าจับตาคือคาร์ม็อบของสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ส่อว่าจะมีคนเข้าร่วมมากขึ้น ซึ่งจะจัดเป็นครั้งที่2ในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ก็คือในวันนี้นี่เอง ถึงเวลาโดนเอาคืนแล้ว ล่าชื่อประชาชน ฟ้องรัฐบาลฆาตกร ปมแก้โควิดพลาด คนล้มตาย เศรษฐกิจพินาศ พรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์แถลงการณ์พรรคไทยสร้างไทย ผ่านเพจเฟซบุ๊กพรรคไทยสร้างไทย พร้อมแบบฟอร์มลงชื่อฟ้องรัฐบาลฆาตกร ระบุขอเป็นตัวแทนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการบริหารจัดการของรัฐบาล โดยข้อความทั้งหมดได้ระบุว่า แถลงการณ์พรรคไทยสร้างไทย เรื่องมติครม.อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 47 วรรค 3 ซึ่งระบุไว้ว่า บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกัน และขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจตามมาตรา 5 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร เพื่อควบคุมมิให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคติดต่อได้ง่าย และเป็นอันตรายอย่างมากต่อชีวิตของผู้ได้รับเชื้อ แพร่ระบาดในวงกว้าง ปรากฏตามประกาศฉบับลงวันที่ 25 มีนาคม ปี 2563 นั้น โควิด -19 จึงเป็นโรคติดต่ออันตรายที่รัฐมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการทั้งป้องกันและขจัดอันตรายให้กับประชาชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 วรรค 3 ซึ่งระบุไว้ว่า บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงทางการแพทย์ว่าวัคซีนซิโนแวคที่รัฐจัดหามาให้กับประชาชน กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้น้อยและมีประสิทธิภาพเพียงป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อเสียชีวิต แต่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้า หรือสายพันธุ์อื่นๆที่กำลังแพร่ระบาด และเป็นอันตรายต่อชีวิตของประชาชนได้ ขณะที่ข้อมูลและสถิติทางวิชาการด้านสาธารณสุข ชี้ให้เห็นว่ามีวัคซีน mRNA ที่สามารถป้องกันและขจัดโรคติดต่อที่เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนได้ตรงตามเจตนารมณ์ต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 47 วรรค 3 ดังนั้นการที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มอีก 10.9 ล้านโดส วงเงิน 6,100 ล้านบาท เมื่อวัคซีนดังกล่าวไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดได้ การจัดซื้อวัคซีนดังกล่าวจึงขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 47 และมาตรา 55 ผู้ที่สั่งซื้อและคณะรัฐมนตรีอาจมีความผิดฐานจงใจ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอันถือเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 พรรคไทยสร้างไทยจึงเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและคณะรัฐมนตรีได้ทบทวนการสั่งซื้อวัคซีนที่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายและเร่งจัดหาวัคซีนที่สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสดังกล่าวให้กับประชาชน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอันเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญต่อไปโดยเร็ว โดยถือว่าแถลงการณ์ฉบับนี้เป็นการแจ้งประเด็นที่มติครม.ดังกล่าวอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญและพรรคไทยสร้างไทยได้แจ้งต่อคณะรัฐมนตรีทั้งคณะได้รับทราบแล้ว ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 รัฐบาลประยุทธ์ใช้ภาษีของประชาชนดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดทำให้เกิดความเสียหายจนคนไทยล้มตายเศรษฐกิจไทยพังพินาศโดยไม่สนใจ ข้อมูลที่ถูกต้องจากประชาชนและผู้เชี่ยวชาญ พรรคไทยสร้างไทยขอเป็นตัวแทนภาคประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการบริหารจัดการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์จัดการโควิด-19 มติครม.อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 47 วรรค 3 และมาตรา 55 ผู้ที่สั่งซื้อและคณะรัฐมนตรีอาจมีความผิดฐานจงใจ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอันถือเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 สามารถร่วมลงชื่อฟ้องรัฐบาลฆาตกรได้ที่แบบฟอร์ม ของพรรคไทยสร้างไทย ขณะเดียวกัน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมติดแฮชแท็ก ฟ้องรัฐบาลฆาตกร แพทย์ออกมายืนยันแล้วว่าวัคซีนซิโนแวคทำได้แค่ลดความรุนแรงไม่สามารถป้องกันโควิด-19 ได้การที่ครม.มีมติซื้อซิโนแวคเพิ่มอีก 6,000 ล้านบาทโดยไม่ซื้อวัคซีนที่ป้องกันโควิดได้ให้กับประชาชนพวกเรามีสิทธิ์ฟ้องรัฐบาลฆาตกรมีมติขัดรัฐธรรมนูญอันเป็นความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลา 19:29 น.พรรคไทยสร้างไทยได้เปิดเผยว่ามีประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนทะลุ 100,000 รายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมระบุในเพจเฟซบุ๊กว่า พรรคไทยสร้างไทยขอขอบคุณทุกเสียงที่สนับสนุนลงชื่อให้พรรคไทยสร้างไทยเป็นตัวแทนคนตัวเล็กยื่นฟ้องรัฐบาล หลังมีมติครม.จัดซื้อซิโนแวคเพิ่มอีกกว่า 6,000 ล้านบาท ทั้งที่ไม่สามารถป้องกันเชื้อเดลต้าที่กำลังระบาด ในขณะนี้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และคมชัดลึกขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม